ตัวเอง <laughs> สุดหล่อ หล่อที่สุดเลย นานๆจะได้เจอทีนะคะ ทุกคนรู้คะ นี่คือน้องเขียดตะปาดใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าน้องเขียดตะปาดใช่ไหม ขายาวหลังสีเขียวนะคะ โห กล้ามเป็นมัดๆนะคะ ตัวโตมากเลยค่ะทุกคน ปกติแล้วจังจะเห็นเขียดตะปาดเนี่ยตัวเล็กกว่านี้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆเนาะ แต่ตัวนี้ทุกคนเขาเป็นสีเขียว เขียวเข้มเลยค่ะ ด้านหลังของเขาค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ ว้าว เขียวเข้มจริงๆด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะหนีไปแล้ว พอดีรักจังยังไม่ได้จับกล้องโทรศัพท์มาเนาะ รดน้ำต้นไม้อยู่ตรงบ้านกลางน้ำค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นกระถางต้นไม้นะคะเนี่ยค่ะ รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วน้องกระโดดตุ๊บออกมาจากกระถางนี้ค่ะ น้องอยู่ในกระถางนี้นะคะ แล้วน้องกระโดดตุ๊บลงมาโชว์ความหล่อให้เห็นนะคะ นี่คือเขียดตะปาดนะคะ ทุกคน สัตว์โลกผู้น่ารักของเรานะคะ ตอนเด็กๆรักจังจะกลัวเขียดตะปาดมากเพราะอะไรนะคะ โดนพ่อนะคะ ไม่รู้ว่าหลอกหรือว่าเป็นเรื่องจริง <laughs> พ่อบอกว่าอย่าเข้าใกล้มันนะ มันจะกระโดดกัดคอ <laughs> ตอนเด็กๆกลัวมากเลยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ เราฉลาดกว่าเขาเยอะ มีหรือจะมากระโดดเกาะคอเราได้นะคะ ชัดไหมคะทุกคน เหมือนกล้องจะเบลอๆนะคะ นี่สัตว์ร่วมโลกผู้น่ารักของเรา น้องไม่หนีด้วยดูสิคะ น้องรอให้มาอัดคลิปด้วย ว้าว เป็นพระเอกแล้วนะเธอ พระเอกเขียดตะปาดสุดหล่อ หลังเขียว เขียวปีเลย เดี๋ยวลองจะแหย่ให้น้องกระโดดดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะเอาไม้แหย่ให้น้องกระโดดนะคะ น้องจะกระโดดไหมคะ เดี๋ยวนะคะ แหย่น้องนิดนึงนะคะ แหย่น้องนิดนึงนะคะ <laughs> อย่ามากระโดดใส่ฉันนะ <laughs> ไม้ไม้สั้นไปทุกคนเดี๋ยวนะ หาไม้ยาวๆก่อน อ้าแย่แล้ว นี่ค่ะทุกคน <laughs> น้องไม่ยอมกระโดดหนี อย่ากระโดดใส่คอฉันนะ โอ้ยน้องไม่หนีด้วยทุกคน น้องเขียดตะปาดไม่ยอมหนี น้องแมวเดินผ่าน แมวของพ่อเดินผ่านเสียงแมว แต่เราจะไม่จับ ตอนนี้คือเราถ่ายเขียดตะปาดค่ะทุกคน อุ้ยทุกคน น้องไม่หนีด้วย เออ ไม้นี่เป็นไม้นิ่มๆไงคะ ไม้ที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรให้เขาบาดเจ็บหรืออะไรเนาะ เล่นกับทุกคน น้องเขียดตะปาดให้เล่นด้วย <laughs> มองหน้า เออ เขียดตะปาดสัตว์โลกผู้น่ารัก ว้าว คลิปยาวแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ <laughs> สัตว์โลก อ้ายอย่าหันหน้ามา